ให้กินก่อน คนละหน่อยก่อน ข้าวกำลังต้มอยู่ บ่ได้กินซ้ำทางนี้ เอากินนี่ กินนำเขา ต้มกำลังต้ม มื้อนี้ต้มเหลือเมื่อวานนี้ถ้วยหนึ่ง แบ่งกันกินพุ้น อย่าเอาตีนเข้า เอากิน นี่ จุ่มเดียวกินก่อนเด็กน้อย อย่ากัดเดียว หนี ยับไปแน่ตัวอ้วนนี่ ยับไปให้น้องกินแน่ นี่ เออ เดี๋ยวค่อยใส่ถ้วยใหญ่ อันนี้ให้กินหน่อยหนึ่งก่อน เป๊ปซี่กินแล้วยา ต้มข้าวซื่อๆ เดี๋ยวค่อยกินใหม่ กินรองท้องก่อนลูกเอ้ย ต้มข้าวอยู่ หน้าม่อม อย่าเอาตีนเข้า กินแบบนี้นะมันจั่งแซ่บ กินหลายโตแบบนี้นะมันจั่งแซ่บ โตเดียวมันบ่แซ่บ กินรองท้อง เดี๋ยวกินใหม่ เดี๋ยวกินใหม่ ใจเย็น มีหน่อยกินหน่อยเด้อ เด็กๆ เด้อ ข้าวสุกแล้วจั่งกินใหม่ นอนบัดนี้